Wealth Me Up Podcast ใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดี
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋าค่ะ หลักคิดในการใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดีค่ะ วันนี้ชวนมาคุยเรื่องการเก็บเงินลงทุนตามอายุกันสักหน่อยนะคะ เพราะว่าหลายคนไม่รู้ว่าควรจะเก็บมากน้อยแค่ไหนดี ยิ่งพอเห็นพิษโควิด สิบเก้า เห็นเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ก็ตั้งคำถามใหม่ตัวใหญ่ๆกันแล้วนะคะ ว่าเอ๊ะเราจะเอายังไงกับชีวิตแล้วก็การเงินของเราดีนะคะ ถ้าใครเนี่ยตอนนี้เดือดร้อนอยู่นะคะ ต้องยอมรับว่าเรื่องของการลงทุนเนี่ยอาจจะพักไว้ชั่วคราวได้นะคะ เอาให้เราเนี่ยสามารถประคองชีวิตนะคะ เลี้ยงปากท้องของเราและครอบครัวรวมถึงจัดการเรื่องภาระก่อนก็ดีนะคะ แต่ถ้าใครเนี่ยยังไม่ได้รับผลกระทบ อันนี้พูดตามตรงก็อาจจะมีส่วนหนึ่งนะคะ คือคนที่ยังได้รับเงินเดือนตามปกติ บางบริษัทยังพอมีโบนัสอาจจะน้อยหน่อยนะคะ หรือบางบริษัทเองอาจจะไม่ได้ขึ้นเงินเดือน แต่ก็ไม่ได้ถูกลดเงินเดือนเนี่ย ถ้าเราทำงานในธุรกิจเหล่านั้น หรือว่าเราเป็นเจ้าของกิจการที่อยู่ในอุตสาหกรรมเหล่านั้นเอง ต้องบอกว่าก็ไม่ควรประมาทเรื่องการลงทุนนะคะ หรือใครจะฟังไว้ก่อน เดี๋ยวไว้พอสถานการณ์กลับมาค่อยๆปกตินะก็ค่อยนำไปปรับใช้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เป็นตัวเลขคร่าวๆที่เฟิร์นลองคิดคำนวณมาให้ตามวัยนะคะ ซึ่งก็จะเป็นวัยแบบที่ลงท้ายด้วยเลขศูนย์ละกันจะได้พอเห็นภาพง่ายๆ ยกเว้นวัยต้นก็คือ ยี่สิบห้า ปี สมมติว่าเราเริ่มต้นทำงานตอนนั้นนะคะ เช่นถ้าเราทำงานตอนอายุ ยี่สิบห้า ปีเนี่ยเงินเดือนก้อนแรกเลยนะคะ อยากให้เก็บก่อนเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ สมมตินะคะเรามีเงินเดือน สองหมื่น บาท ตอนอายุ ยี่สิบห้า ปีเนาะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับ สามพัน บาท อันนี้เก็บไว้เลยนะคะ ในการหาผลตอบแทนจากการลงทุนนะคะ ซึ่งถ้าใครอายุ ยี่สิบห้า ปีบอกตามตรงนะคะไม่ต้องไปลงทุนความเสี่ยงต่ำนักหรอก เพราะว่าเรากะว่าเงินก้อนนี้เอาไว้ใช้เกษียณนะคะ นี่คือการลงทุนเพียวๆนะ เราตัดเรื่องของการที่เรามีเงินสำรองฉุกเฉินเอาไว้เป็นสภาพคล่อง หก เดือน สิบสอง เดือน หรือว่า สิบแปด เดือนไปแล้วนะคะ นี่คือส่วนที่เป็นการลงทุนเพื่อต่อยอดจริงๆ ดังนั้นเสี่ยงได้นะคะ ก็อาจจะไปลงทุนใน global equity นะคะ หรือว่ากองทุนหุ้นโลกซึ่งกระจายลงทุนทั้งอเมริกายุโรปรวมถึงเอเชียด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้คือส่วนแรกคือถ้าอายุ ยี่สิบห้า ปีปุ๊บนะคะ เก็บเงินลงทุน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ อายุ สามสิบ ปีเพิ่มเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ อายุ สี่สิบ ปีเพิ่มเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ และพออายุ ห้าสิบ ปีเพิ่มเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ทำไมยิ่งอายุเพิ่มยิ่งต้องเก็บเพิ่ม ก็เพราะว่าโดยตามทฤษฎีเนาะ พอเราอายุเพิ่มขึ้นเราจะมีฐานเงินเดือนที่สูงขึ้นอยู่แล้วนะคะ และฐานเงินเดือนที่สูงขึ้นนั้นถ้าเราเก็บในสัดส่วนเท่าเดิมจริงๆแล้วมันก็ได้ตัวเลขที่มากขึ้นอยู่แล้ว แต่ถ้าเราอยากเร่งสปีดนะคะ แล้วก็เราควบคุมการใช้จ่ายไม่ให้สูงหรือว่าไม่ให้ล้อตามฐานเงินเดือนที่เพิ่มขึ้นมากจนเกินไปนัก บวกกับภาระค่าใช้จ่ายที่เฟิร์นเชื่อว่าโควิด สิบเก้า จะทำให้หลายคนเนี่ยมีพฤติกรรมการเงินที่เปลี่ยนไปหลังจากนี้ ก็จะทำให้เรามีเงินเก็บได้มากขึ้น ยกตัวอย่างนะคะ เมื่อสักครู่ก็เกริ่นไปแล้ว ยี่สิบห้า ปีเนี่ยนะคะ เก็บ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สมมุติเรามีเงินเดือน สองหมื่น บาท ก็เก็บ สามพัน บาทนะคะ ส่วนใครอายุ สามสิบ ปีเก็บ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติถ้ามีเงินเดือน สามหมื่น บาท ตอนอายุ สามสิบ ปี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับ หกพัน บาท แบบนี้เป็นต้นนะคะ พออายุ สี่สิบ ปี สมมติว่าเงินเดือน สี่หมื่น บาท เก็บ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ แล้วก็เหลือใช้ประมาณสัก สองหมื่นแปดพัน บาทแบบนี้เป็นต้น แล้วพออายุ ห้าสิบ ปี ถ้าเราได้เงินเดือนประมาณสัก ห้าหมื่น บาทนะคะ ก็เก็บ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ก็คิดเป็น สองหมื่น บาทนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นตัวเลขกลมๆ เพื่ออะไร เพื่อเฟิร์นจะคำนวณให้ดูว่าแล้วถ้าเก็บตามนี้จะเป็นอย่างไร อันนี้คือสมมุติว่าเราได้เงินเดือนตามนี้ด้วยนะคะ คืออายุ ยี่สิบห้า ได้ สองหมื่น บาท อายุ สามสิบ ได้ สามหมื่น บาท อายุ สี่สิบ ได้ สี่หมื่น บาท อายุ ห้าสิบ ได้ ห้าหมื่น บาท เป็นตัวเลขกลมๆ เผื่อจะเข้าใจกัน แต่ว่าก็แล้วแต่เนาะ บางคนได้มากกว่านี้ ยืดหยุ่นน้อยกว่านี้บ้าง แล้วแต่อาชีพศักยภาพประสบการณ์ แล้วก็ความต้องการในตลาดแรงงานช่วงนั้น แต่อย่างที่บอกว่าเราเก็บเพิ่มขึ้นตลอดนะ ยี่สิบห้า เก็บ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อายุ สามสิบ เก็บ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อายุ สี่สิบ เก็บ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และอายุ ห้าสิบ เก็บ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ถ้าเป็นเช่นนี้จริง เราจะมีเงินต้นนะ เอาเฉพาะเงินเก็บฝังตุ่มเลยเนี่ยนะคะ ทั้งหมดประมาณเกือบ ห้า ล้านบาท เงินต้นเพียวๆเลยนะคะ ยังไม่ต้องไปหาดอกผลใดๆทั้งสิ้น ซึ่งเฟิร์นก็เชื่อว่าเราอาจจะพอกินอยู่ได้แล้วนะคะ เฟิร์นเองวันก่อนเพิ่งสัมมนากับทางบลจ.กรุงไทยไปนะคะ มีท่านหนึ่งเป็นผู้ใหญ่ วัยเกษียณ จริงๆเขาใช้คำว่าเขาเป็นเกษียณแบบมาค้าบูชา เฟิร์นก็แปลว่าอะไรอะคะ เขาบอกว่า คือโดยมิได้นัดหมาย เนื่องจากว่าบริษัทมีปัญหานะคะ ก็เลยยื่น อี อาร์ Early Retire ให้พนักงานเนี่ยออกก่อนกำหนด ก็เลยโดยไม่ได้นัดหมาย ก็เลยเรียกว่าเป็นเกษียณแบบมาค้าบูชา ก็เลยเพิ่งเก็ต ก็เลยถามท่านไปว่า เอ๊ะ แล้วอย่างเงี้ยพอเกษียณปุ๊บเนี่ยนะคะ ท่านเกษียณปีที่แล้วเนี่ย เงินที่ใช้มันน้อยลงกี่เปอร์เซ็นต์กัน เขาบอกว่า เออ เฟิร์นเซอร์ไพรส์นะ เขาบอกว่าคุณเฟิร์นเชื่อไหมว่าจากสมมติ หนึ่งร้อย บาทที่ผมต้องใช้เนี่ย มันเหลือแค่สามสิบ บาทเอง คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ที่เราใช้เมื่อเทียบกับตอนที่เราทำงาน เพราะเขาบอกว่า หนึ่ง มันไม่มีภาษีสังคม คือมันไม่ต้องไปกินข้าวกินกาแฟ ยิ่งโควิดก็ไปไหนไม่ได้ เจอใครไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องมีค่าเดินทางนะคะ หรือว่ามีค่าใช้จ่ายอื่นใดนอกเหนือจากค่ากินเท่านั้น ค่าอาหารการกินนะคะ แต่แน่นอนว่าท่านเพิ่งเกษียณอายุก็ยังไม่ถึง หกสิบ ดี ยังมีความแข็งแรงด้านสุขภาพอยู่นะคะ อาจจะต้องเตรียมเงินก้อนนี้ไว้ ดังนั้นถามว่า ห้า ล้านบาทพอไหมแล้วแต่คนแต่ถ้าเพื่อความชัวร์นะคะ เฟิร์นจะชวนให้ลงทุนเสมอ เอาเงินไปทำงานเถอะ ยิ่งถ้าเราเริ่มเร็วตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า เนี่ย ไปลงทุนเลย global equity ไปลงทุนในตราสารทุนทั่วโลกนะคะ ผลตอบแทนเฉลี่ยสัก แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เงินต้น ห้า ล้านมันจะกลายเป็น สิบหกจุดสี่ ล้านบาท สิบหกล้านสี่แสนบาทนะคะ สิบเอ็ด ล้านบาทที่เพิ่มขึ้นคือดอกผลจากการลงทุนเร็ว ย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ เงินต้นผลตอบแทนและเวลาค่ะ เงินต้นคือสิ่งที่คุณต้องแบ่งมาจากสัดส่วนรายได้ของคุณที่เฟิร์นบอกไปแล้วตามอายุนะคะ ว่าน้อยก็แบ่งสัดส่วนน้อยหน่อยแต่ยิ่งมากก็ควรจะแบ่งสัดส่วนมาลงทุนมาก ผลตอบแทน global equity ข้อดีก็คือมันกระจายการลงทุนไปทั่วโลกค่ะ แล้วตอนนี้นะคะต้องยอมรับว่าน้ำหนักมันก็จะไปเทให้กับหุ้นในประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ๆ อย่างเช่นสหรัฐกับจีน และยุโรปอย่างเงี้ยก็จะมีน้ำหนักหุ้นมากหน่อยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเป็นอุตสาหกรรมใหม่เนาะมาเทียบกับตลาดหุ้นไทยที่ตอนนี้ต้องยอมรับว่าเหนื่อยหน่อยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องของโควิดอย่างเดียว แต่ว่าหลังจากโควิดเอง เราก็อาจจะแข่งกับตลาดโลกเนี่ยในมิติที่ลำบากหน่อยนะคะ เพราะว่าเรื่องของอุตสาหกรรมเทคโนโลยีเอ่ยนะคะ หรือว่าตัวโครงสร้างพื้นฐาน Ecosystem ด้านนี้เราอาจจะยังไม่ได้แข็งแรงมากนักนะคะ ส่วนเวลายิ่งเร็วยิ่งดีเห็นไหมถ้าเราเริ่ม ยี่สิบห้า ปีทำงานปุ๊บนะคะ ลงทุนปั๊บรับรองว่าเงิน สิบ ล้านไม่ไปไหนไกลจริงๆนะคะ เฟิร์นพิสูจน์มาแล้วด้วย แล้วเฟิร์นก็ถือว่าพอเร่ง speed เร็วช่วงต้นเฟิร์นจัดหนักเนี่ยก็ยิ่งถึงเร็วด้วยซ้ำนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เนาะลงทุนตามอายุนะคะ อย่าลืมย้ำอีกครั้งหนึ่งตัวเลข ยี่สิบห้า ปีแบ่งสัดส่วนลงทุน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ สามสิบ ปี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ สี่สิบ ปี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ และ ห้าสิบ ปี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ถ้าวันนั้นเฟิร์นยังอยู่นะคะ วันที่พวกเราทุกคนเกษียณแล้ว ก็มาบอกกันหน่อยว่าพอทำตามสูตรนี้แล้วเป็นอย่างไรกันบ้าง มีตัวเลขเท่าไหร่ในบัญชี หรือเกษียณได้ก่อนกำหนดด้วยตัวเองนะ ไม่ใช่เกษียณแบบมาฆบูชานะคะ วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอให้ stay strong นะคะ stay safe นะคะ ท่ามกลางวิกฤตแบบนี้อยู่บ้านก็ปลอดภัยที่สุดแล้วแหละ แต่ว่าก็ปากท้องก็ต้องรันต่อไป เรื่องการเงินเองนะคะ เรื่องของการฝึกทักษะต่างๆเองใช้เวลานี้ให้เป็นประโยชน์นะคะ อาจจะไม่ต้องเสพข่าวมากจนเกินไป ไม่งั้นเราอาจจะเครียดแล้วก็จิตตกได้นะคะ เอาเวลาไปพัฒนาตัวเองเพื่อวันหนึ่งนะคะที่ฟ้าเปิดโอกาสจะได้เป็นของเรา ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ เป็นกำลังใจให้เสมอ สวัสดีค่ะ